สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยครับผม คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดู อาจารย์นุครับ อาจารย์นุ จะเอาเจ้า สองล้อดุนสิทธิ์นะครับ มาทำบุ้งกีสักหน่อยครับบุ้งกีมันหลวมครับ สลักมันหลวม เราจะเปลี่ยนบูช สลักกันนะครับวันนี้นะครับ ทำเลย หลังจากที่เรา ซ่อมบุ้งกีเสร็จนะครับ เราจะไปทำงานแถวบ้านกรวดกันนะครับ บุกอาณาจักรเสียเบียร์สักหน่อยนะครับ นี่เพิ่งกลับมาจากอำเภอประคำครับ อ่ะเดี๋ยวถอดสลักบุ้งกีกัน เล็กทรงเล็กทรง เล็กทรงมา เล็กทรงเล็กที่เราไปตกแท็กอะอยู่ไหน ต้องใช้เหล็กส่งนะครับ จาโน่ว่าบุงกีหลวมขับไม่สนุกเลย ผมว่าการเลือกใช้จาระบีนี่ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ เจ้าของเดิมเขาใช้เป็นจาระบีที่เป็นจาระบีหลอดนะครับ มันจะเหลวๆคล้ายๆเชนนะครับ ผมว่า ในความรู้สึกของผมอะมัน มันไม่ค่อยมีความเหนียวเท่าไหร่แล้วก็การสึกหรอมันมัน มันเกิดขึ้นได้เยอะกว่าครับ ผมใช้ จาระบีไอเคเคเบอร์สามนะครับ เคแดงเบอร์สาม โน้ยกบุชีขึ้นนิดนึง รับเอา พอพอพอ ก็ออกเลยเอาสลักออกเลย เอาออก หลุดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ไอ้นี่เป็นเด็ก ผมเก็บได้อยู่ข้างทางนะครับนี่ ผมว่าจะเอามาชุบเลี้ยงจะปั้นดินให้เป็นดาวมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย ดูเลย ครับ เดี๋ยวเราจะตีเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ครับจากการที่ดูนะครับ ผมว่า จะต้องตีเปลี่ยนบูทตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ที่มัน สึกหรอพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็สลักคู่หนึ่งนะครับ สลักคู่หนึ่งแล้วก็ หูนี้ ต้องต้องพอกคว้านใหม่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ หน้าเป็นด้านนี้มันจะจะสึก เห็นไหมครับ มันจะสึกว้าเข้าไปข้างในนะครับนี่ ต้องจากการพอกขึ้นมาแล้วก็ ปาดหน้าใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยว ผมขออนุญาต ลงมือทำก่อนแล้วกันนะครับ เอาไปคว้าน ส่วนไหนต้องตีต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับอันไหนคว้านได้ก็คว้านนะครับ อ่ะคลิปนี้ ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำงานก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ